สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ ผมคงมีการพูดไม่ชัดนะครับค่อยๆฟังนะครับ ดูภาพอ่านอ่านด้วยได้นะครับ คลิปนี้ ผัดช้างศึกสองแข่งยุโรป ล่าแชมป์คิงส์คัพสองพันยี่สิบสี่ จูเป้เฮลิทานการแข่งนะจะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ที่มีทั้งหมดสี่ชาติ อินเดียไทยแลนด์ อิสถาน ฟิลิปปินส์นะครับผม ด้วยการดึงตัวสองแข่งลูกครึ่งไทยจากยุโรป เข้ารวมทัพช้างศึก เป็นครั้งแรก ทั้งชูเป้ กองหน้าเก่งจากสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและชาลิชาน ผู้แบงค์ซ้ายตัวเก่งจาก เอ จี เอ็น อายุ ในลีกสูงสุดเดนมาร์ก ทั้งสองคนเนี่ยมานาแป้ได้ทางเอาไว้แล้ว และรายการคิงส์คัพสองพันยี่สิบสี่ สำคัญคือทีมชาติไทย จะต้องหวังแชมป์คิงส์คัพในครั้งนี้ให้ได้ ตอนนี้โค้ช อินชิอิน อย่างไปเล่นไปคุม หานักเตะผู้เล่นสโมสรลีกไทย นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพนักเตะมีใครบ้างนะครับ นักเตะลูกครึ่งไทย มาใหม่มาแรง น่าไปเคลียร์ดูสนามแต่แน่นอนขอให้กำลังใจนักเตะนะครับ สโมสรฟุตบอลในไทยลีกรวมลูกครึ่งแข็ง เชื้อชาติต่างแดนมากที่สุด ทีมชาติไทยชุดใหญ่การทำบัตรช้างชื่อญี่ปุ่น มาชนะ คิกหินชิต เตรียมลงแข่งณศึกฟุตบอลคิงส์คัพสองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย รายการด้วยเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย การแข่งนะจะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ โดยจะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลก สี่ทีมเข้าร่วมแข่งนะ ประกอบด้วยทีมชาติไทยเจ้าภาพอันดับหนึ่งร้อยของโลก สอง ซีเรียอันดับเก้าสิบสามของโลก สาม ทาจิกิสถานอันดับหนึ่งร้อยสองของโลก สี่ ฟิลิปปินส์อันดับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดของโลก มีสามจังหวัดสมาคมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ คือจะต้องมีความพร้อมพื้นฐานในเขตต่างๆ ตามข้อกำหนดของฝ่ายจัดแข่งนะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดสงขลา สวัสดีครับทุกคน ผมต้นนะครับ ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างและพูดไม่ชัดนะครับ ตั้งแต่เกิด ผมอ่านปากพูดใช้ภาษามือ พูดกันไม่ชัด เวลาผมพูดจากภาพกีฬา ค่อยๆฟังนะครับ ผู้ชมก็ดูภาพอ่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่ผู้ชมติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม